ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าแล้วยังไม่ได้ขายล่ะจะลดให้อีกอาทิตย์ละหมื่นถ้าเดือนนึงยังไม่ได้ขายเท่ากับลดอีก40,000จนกว่าจะได้ขายเอาถ้าไม่ได้ขายลดอีกทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละหมื่นปีนึงน่าจะเหลือประมาณ30,000
เสียจะลด
บาทมั้งคันนี้ <laughs> โอ้สวยแถววะผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านรถยี่ห้อนี้เลย Great Wall Motor
ครับเสี่ยครับ
ยี่ห้ออะไรนี่
รถคันนี้เข้ามาใหม่ครับเนี่ย Great Wall Motor ครับเนี่ย
ยี่ห้ออะไร
GWM เป็นรุ่น Haval Pro
นี่แหละ
H6
มันจอดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอแต่ว่าไม่ได้ขายเพราะว่าไม่ได้รีวิวสักที
ใช่ครับ สภาพสวยเสี่ยรีวิวให้หน่อยสิ
ก็ไม่มีความรู้ไม่กล้ารีวิวเพราะว่าถ้ารีวิวไปนี่กลัวเอาข้อมูลที่ผิดไปศึกษามายัง
ผมมีความรู้เรื่องนี้เลยเพราะว่าผมใช้รถไฟฟ้ากับไฮบริดมาอยู่
บอก เอามันราคามือหนึ่งมันจากบาทแล้วนี่
ตัวนี้นี่มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณตีไป1.1 ล้านเลยตอนนี้เขาลดราคามือหนึ่งนะ
จากเมื่อก่อน1.3 ล้าน
เมื่อก่อนประมาณ1.3 ล้าน
เอาเหลือ1.1 ล้านแล้ว
เหลือ1.1 ล้านแล้วครับ
ตอนนี้มามือสอง
มือสองเนี่ยอยู่เต็นท์ทั่วไปเขาขายอยู่ประมาณ700,000ถึง800,000ของเสี่ยจะขายเท่าไหร่ดี
ก็ตั้งราคาไปแล้วมาจอดเดือนนึงเราไม่ได้รีวิวใครจะมาซื้อเขาบ่หูเด้เอามาลองดูสภาพโคตรงามเลยดูถ้าไม่ขั้นบ่ได้รีวิวนี่คนไม่ค่อยเห็นเขาไม่ค่อยมาซื้อเด้อันนี้รถเป็นยังไงรถเป็นรุ่นอะไร
ใช่ครับ เป็นรุ่นHaval H6 Pro ครับเครื่อง 1.5 เทอร์โบไฮบริดด้วยเหมาะมากกับคนที่ อยากประหยัดน้ำมัน
นี่เราเคยตั้งขายนี่749,000เอางี้แล้วกันเอาอยากขายเร็วๆเลยเอาไปอีก20,000เอา729,000ก็หายไปจากมือหนึ่งเท่าไหร่เกือบ400,000
เกือบ400,000เลยนะครับนี่
300,000ไปปลายหายไป
ประหยัดไป400,000เลย
ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าแล้วยังไม่ได้ขายล่ะจะลดให้อีกอาทิตย์ละหมื่น
เสียจะล ดอีกอาทิตย์ละหมื่นเลยเหรอ
ถ้าเดือนหนึ่งยังไม่ได้ขายเท่ากับลดอีก40,000จนกว่าจะได้ขายเอาจนกว่าจะเหลือ0
โอ้โห
บาทเอาไม่มีคนจะมีคนซื้อไหม รถวิ่ง30,000 กว่าโลนี่
เทคโนโลยีมันล้ำมากนะครับเสี่ยเนี่ยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยทั้งระบบครับเกียร์ก็เป็นแบบปุ่มแบบหมุนซ้ายขวานะครับเข้าเกียร์ถอยก็หมุนไปทางซ้ายเข้าเกียร์ว่างก็อยู่ตรงกลางครับถ้าเราจะจอดเราแค่กดคลิกเดียวครับอยู่พีแล้วก็มันก็จอดเลยเหมือนรถเบนซ์เลยอ่ะเหมือนรถเบนซ์รุ่นคันละเป็น 4-5 ล้านเลยฮะ
เอามาดูห้องเครื่องนี้รถเดิมไหมนี่ลองดู
เดิมๆเลยครับเสี่ย
ข้างหลังนี่กว้างไหม เบาะโอ้โหดูนี่โคตรกิ๊บเลยมีศูนย์ทั่วประเทศนะไม่ต้องกลัวรุ่นนี้
ครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆอุดรก็ มีขอนแก่นหนองบัวลำพูครับมีครับ
อุดรก็มี
อุดรก็มีครับ
ปล่อยมันไฟฟ้าไหนว่ามีความรู้
เป็นระบบไฟฟ้าด้วย
<laughs> กูจะรู้เป็นไฟฟ้ามีกล้องหลังอันนี้พับเก็บได้
ตัวนี้พับเก็บได้นะครับนี่ถ้าสมมุติว่าเรา
ดูท้ายก่อน
นี่ครับเก็บได้
นี่ เดิมดีไหมสวยเลย
เอาลงก็ได้อะครับผม
อย่างนี้ นี่
เวลาเราใส่ของเดินทางใบใหญ่ๆเงี้ยมันก็สบายไฟฟ้าครับตัวนี้
นี่ไฟฟ้าดูโชค
เบาะแถวกลางก็พับได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะซื้อของที่มันยาวๆก็ใส่ในรถได้เลย
ดูดิ ประหยัดน้ำมันมากไม่ใช่เหรอรุ่นนี้
21 กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้โห
น้ำมันเบนซินนะ
21 กิโลลิตรไม่ต้องเป็นไฟฟ้าก็ได้มั้งเป็นน้ำมันก็โอเคแล้วมั้งเนาะน่าใช้แล้วนะ20กว่ากิโลลิตรนี่
เบนซิน มันก็กินพอๆกับไฟฟ้าแต่ข้อดีคือ
มันเครื่อง 1.5 ไงไฮบริดไง
ครับข้อดีคือมันหาเติมน้ำมันง่ายกว่าชาร์จไฟ
เอาดูห้องเครื่องหน่อยปรับนูนปรับขึ้นได้นี่เบาะเครื่องเสียงดีไหม
เครื่องเสียงนี่แบบโอ้โหแบบไม่ต้องไปติดเพิ่มอ่ะมันมีเสียงเบสนุ่มเสียงกลางนุ่มลึกเสียงแหลมแทรกซึมกันมาแล้วมันฟังแล้วมันนุ่มหูดี
โอ้โหเครื่องไหมโคตรนิ่มเลย โอ้โหนี่ยังไม่ได้แกะกล่องฟิวเลย
ไปต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องไปเปิดห้องนอนอ่ะนอนในรถได้เลย
ไม่
เพราะมันใช้
กว้าง โฉมมันสวยนะ
ใช่ครับ
นี่แหละเอาลองดูซิรีวิวแล้วจะได้ขายไหมมีกล้องหน้าถ้าไม่ได้ขายอีกอาทิตย์ละหมื่น
รถอาทิตย์ละหมื่นเลยเหรอ
เห็นคลิปนี้ปุ๊บผมเห็นคลิปนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ขายเสี่ยบอกว่า 729,000 จาก 740,000 วันนี้คือลดให้แล้ว 20,000 นะอาทิตย์ต่อมามาซื้อเห็นแล้วโอ้ราคาถูกแล้วถ้ามาในอาทิตย์นี้ได้ราคา729อาทิตย์หน้ามาเห็นเรายังไม่มีคนมาเอาได้เหลือ719
ลดไปอีก
2 อาทิตย์เหลือเท่าไหร่709,000ถ้าเดือนหนึ่งเหลือ 689,000
อ่า ครับ
เอาลองที่ว่าเดือนหนึ่งจะได้ขายไหมถ้าไม่ได้ขายลดอีกทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละหมื่น
จัดให้เลย จัดให้ฉลองตรุษจีนเลย
ฮะ ปีหนึ่งน่าจะเหลือประมาณ 30,000 บาทมั้งคันนี้
จัดให้ฉลองตรุษจีน
<laughs> ปีนึงก็ไม่ได้ขาย อยากรู้เหมือนกันว่า
โอ้
มันถึง 30,000 จะมีคนเอาไหม
แล้วมันมีกล้อง360องศานะครับเสี่ยนี่
นะ
เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะบอกรัศมีองศาเราจะถอยเนี่ยมันก็จะบอกช่องถอยช่องอะไรให้ด้วย
โอ้เคยเห็นอยู่เคยขับอยู่มันบอกเห็นว่ามีรถเห็นเป็นรถเลยนะเห็นเป็นคันว่าอยู่ใกล้ไกลเรานะเดิมด้วยสวยด้วยเอาหายไปตอนนี้เกือบ
ใช่ครับผม ผม
400,000 ถูกไปลงเกือบ 400,000 บาทเอาจากมือหนึ่งเอาจะเลือกเอาระหว่างซื้อมือหนึ่งหรือมือสองสนใจทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกร
ครับผม สวยอ่ะ
มาช้าๆเลยเพราะว่าอะไรจะได้ของถูกแต่ไม่รู้ว่าจะทันคนที่เขาจะเอาก่อนไหม
ไม่ต้อง
<laughs> ถ้ามาเร็วนะได้ของแพงนะอ้าวโอเคครับสนใจทักเข้ามาได้ที่ไหนอาจารย์
นี่เป็น เต็นท์มังกรครับเต็นท์มังกรทุกสาขาครับผม
โอเคครับ
ของเรามี 9สาขาทั่วประเทศครับเจอกันครับผม
ครับ
สวัสดีครับ